ช่วงนี้ผมกำลังเห็นสิ่งรอบตัวเป็นส่วนเกินหลายด้าน อยากจะจัดสรรให้มันเป็นขยะที่ส่งไปในจุดที่ควรจะอยู่ หนังสือก็บริจาคให้โรงเรียน เสื้อผ้าบริจาคให้คนจน และพลอยนึกไปถึงสมัยที่อยู่ไต้หวัน 10 กว่าปีเนี่ย ได้ไปเห็นองค์กรพุทธฉือจี้เนี่ยเขาสามารถเอาขยะที่คนทิ้งกันเนี่ยมาจัดแบ่งเป็นสัดส่วน แล้วข้อสำคัญคือเขามองเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุที่อยู่ตามบ้านและไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเขาไปทำเส้นทางให้คนผู้สูงอายุเนี่ยยินดีที่จะมาที่ศูนย์แยกขยะของฉือจี้ในไต้หวัน ซึ่งมีอย่างน้อย 5,000 แห่งทั่วเกาะไต้หวันเนี่ยทำให้คนจนเหล่านั้นเนี่ยหรือเขาไม่จนเขาก็มีโอกาสที่จะเอาขยะเหล่านั้นมาทำประโยชน์ เอามาให้ทางศูนย์แยกขยะฉือจี้บ้าง หรือไม่ตัวเขาเองเนี่ยถ้าเขาอยู่ที่บ้านเขาอาจจะกลายเป็นคนที่จนจิตใจขี้เบื่อขี้บ่นจุกจิกจู้จี้ ลูกหลานก็ไม่พอใจ ลูกหลานก็ไม่สบายใจหลายด้าน แต่ฉือจี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ภูมิปัญญาสติปัญญา เปลี่ยนขยะให้เป็นทองคำเอาขยะเนี่ยมาแยกเอาเป็นหลายชนิดเพิ่มมูลค่า แล้วไปทำสถานีทีวีต้าอ้ายต้าอ้ายแปลว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ และยังสามารถเปลี่ยนคนที่อยู่ในบ้านซึ่งไม่มีค่าไม่มีราคาไม่รู้จะทำอะไร ไปหาทางเชิญเข้ามาอยู่ในศูนย์แยกขยะ แล้วก็สร้างสัมพันธภาพที่ดี มีการให้เกียรติชื่นชมมองบวก เอื้ออาทร ปลูกฝังวัฒนธรรมที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยเฉพาะคนระดับที่ 50-60 ขึ้นไปแล้วเนี่ย ยินดีที่จะเดินทางมาเองนั่งรถมาเองนั่งรถเมล์มาเองมาอยู่ในศูนย์แยกขยะ 5,000 แห่งทั่วเกาะไต้หวัน แต่ละแห่งเนี่ยอย่างน้อยมี 10 คน 20 คน คิดดูสิ 5,000 แห่งก็ตกประมาณเป็นหมื่นหลายหมื่นคนใช่ไหมครับ นี่เป็นวิธีการบริหารจัดการปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตที่น่าศึกษาสำหรับคนไทยเนี่ยคนไทยอาจจะมีบางส่วนที่ทำตามอย่างนี้ได้แต่หลายส่วนก็มักจะตัดรอบว่าโอ๊ยน่าเบื่อเหลือเกิน อากาศร้อนเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยอึดไม่ค่อยอด ไม่ค่อยทน ไม่ค่อยอยากจะไปรับผิดชอบใครมากงั้นคนไทยเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครที่อยากจะเลือกทำงานที่จะดูแลคนป่วยคนเจ็บ แต่ทางฉือจี้เนี่ยเขาก็เอาวิธีว่าถ้าว่าเราดูแลคนเจ็บคนป่วยเนี่ยพระพุทธเจ้ายกย่องชื่นชมเลยว่าเสมือนหนึ่งดูแลเราตถาคตเลย มันก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดความอยากที่จะบำเพ็ญ แต่ในเมืองไทยเนี่ยอยากจะบำเพ็ญอะไร อยากจะบำเพ็ญแบบแยกตัวไปอยู่คนเดียวไปอยู่ในป่าไปอยู่ในถ้ำหรือไม่ก็ลดละกิเลสของตัวเองคนเดียวก็พอแล้วนะ จะไปสนใจเรื่องคนอื่นอะไรนะ ตั้งตนไว้ในคุณอันสมควรก่อนช่วยเหลือผู้อื่นภายหลัง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั้นวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็ยัง มีอะไรตัวกีดขวางไม่ให้คนสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าสัมพันธ์กับคนด้วยกันน่ะอย่างดีเนี่ยอยู่หลายด้าน การที่จะปรับทัศนคติให้คนยินดีที่จะเดินออกจากบ้านไปเก็บแยกขยะ อันเนี้ย ตัวศูนย์แยกขยะของฉือจี้เนี่ยเขา สามารถเปลี่ยน ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของศูนย์แยกขยะให้สะอาดไม่มีกลิ่นขยะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นโรงเรียนเปลี่ยนเป็น บ้านที่อบอุ่น นั้นเวลาเราไปเห็นที่ไต้หวันเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าพุทธศาสนาแบบท่องตำราดูทฤษฎี หรือพูดแต่ภาษาบาลีสันสกฤตไม่ใช่ มันเป็นพุทธศาสนาที่เข้าไปถึงจิตใจและโดยเฉพาะตัวคนที่ไปเก็บแยกขยะเนี่ยเขารู้เลยว่าขณะนี้เขากำลังบำเพ็ญทั้งลดละกิเลสตนเองเพิ่มความอดทนและยังเป็นโพธิสัตว์ช่วยเหลือ คนรอบตัวสร้างบรรยากาศที่ดีแล้วช่วยเหลือโลกด้วยอันนี้มันเป็นอะไรที่เรียกว่าเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ครบ เสร็จอยู่ในศูนย์แยกขยะซึ่งเป็นดูแล้วก็เหมือนเป็นที่ต่ำแต่เขาสามารถทำให้มันกลายเป็นสวรรค์ขึ้นมาได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เมืองไทยเราถูกท้าทายว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับการทำงานเป็นทีมประเทศไทยเราไปไม่ค่อยถึงไหน นะ เตะฟุตบอลไม่เก่งแต่ว่าถ้าเตะมวยเตะคนเนี่ยเก่งนะแต่ทีมฟุตบอลหญิง ของประเทศไทยเราก็สามารถสร้างทีมวอลเลย์บอลที่ดังไปในระดับโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเสนอตรงนี้ว่า ความรักความอบอุ่นของเพศแม่การเอื้อเฟื้อเอาใจใส่ การดูแลใจใส่กันเป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราขาดแคลนมากนะครับ สังคมไทยเรายังมีชนชั้นอยู่หลายระดับแต่ถ้าเกิดเราลดตัวลดตนบริการรับใช้ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเอาใจใส่ดูแลกันเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องชนชั้นกลางปัญหาผู้สูงอายุซึ่งต่อให้มีเงินมีรวยมีลูกอะไรแต่ไม่มีใครเอาใจใส่กันทุกคนก็ถือกติว่า ก็ไม่เห็นมีใครเขาทำกันฉันก็ไม่อยากทำ แต่คนรุ่นเราน่าจะเป็นคนรุ่นที่กล้าทำบุกเบิกแล้วสร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นในประเทศไทยนะครับ จะต้องเป็นก้าวที่ กล้าและก้าวที่ยิ่งใหญ่ สร้างให้ประเทศไทยเป็นวัฒนธรรมที่สามารถดูแลใจใส่กันให้มันยิ่งใหญ่เหมือนกับที่คนไทยรุ่นก่อนบางส่วนเขาชอบที่อุ้ยถ้าได้ บรรลุธรรมเป็นอรหันต์นี่ยิ่งใหญ่มาก ชาตินี้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้วแต่ถ้าหากว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยยุคใหม่ มีปัญหากองอยู่เต็มหน้าตักแล้วเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันมือ ประสานมือ จิตใจประสานใจนอกจากลดละกิเลสตัวเองแล้วเราก็ควรจะให้เกียรติชื่นชมมองบวกเอื้ออาทรคนอื่นไปด้วยผมว่านี่คือวัฒนธรรมที่งดงามมากในสังคมอนาคตที่กำลังจะใกล้มาถึงและทุกคนก็กำลังเดินไปสู่เชิงตะกอนทุกคนกำลังไปสู่ ความตาย แต่สิ่งที่เราจะเหลือไว้เราจะภาคภูมิใจว่าเรากล้าทำและเราทำสิ่งนี้ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานของเรา มานะครับ เปลี่ยนถังขยะบ้านเราให้กลายเป็นศูนย์ ศูนย์ให้กลายเป็นโรงเรียน โรงเรียนซึ่งสามารถทำขบวนการผลิตซ้ำ ทำความอบอุ่น ดึงคนให้เข้ามาอยู่รวมกัน ผมเชื่อว่าองค์กรต่างๆ ในประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องขยะอะไรเยอะ แต่หลายคนทำไม่เป็น ไม่สามารถเปลี่ยนขยะที่เห็นตรงหน้าให้กลายเป็นทองคำ ไม่สามารถเปลี่ยนคนขยะให้กลายเป็นโพธิสัตว์ ไม่สามารถเปลี่ยนคนที่อยู่ตรงหน้าที่เป็นศัตรูให้กลายเป็นมิตร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งท้าทายที่เราท่าน เรามาช่วยกันทำ ปลูกฝังวัฒนธรรมอันใหม่เกิดขึ้นนะครับ